สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ มากับเข้าโหมดอีกแล้วพี่น้องแม่บ้าน สายจวดยามมื้อเช้า กวาดแล้วก็ถูห้องนั่งเล่นนะคะ ทุกท่านค่ะ ก่อนสิไปเฮ็ดหยังมาหยังกันเนาะ บ่ทันได้กินข้าวเด้อพี่น้อง ยามมื้อเช้าก็ได้ เฮ็ดเวียกก่อน เฮ็ดเวียกก็จะสิไปเข้าครัว ถูก่อนพี่น้อง ถูก่อน ห้องนั่งเล่นเฮา อยากฮกเด้อพี่น้องจักหน่อย ขยับโต๊ะก่อน เดี๋ยวค่อยขยับพี่น้อง ว่าสิขยับโต๊ะหั้นนะ ทีนี้ก็สิมาถูห้องครัวนะคะ แล้วก็สิลวดเข้าไปในครัวเลยเด้อพี่น้องเด้อ ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินนำนะทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็ได้เนาะ แม่บ้านสายจวด ยามมื้อเช้า หลังจากที่ไปส่งลูกสาวไปโรงเรียนแล้วก็ได้นะคะ ถอดปลั๊กอันชาร์จแบตเตอรี่ทุกคนนะ ประมาณนี้แหละ ถูเรียบร้อยแล้ว ห้องนั่งเล่นของเฮาก็สิไปห้องครัว เพราะว่าสาวเดือนกวาดแล้วนะคะ เข้าโหมดแม่บ้านกันจักหน่อย เข้าโหมดแม่บงแม่บ้านจักหน่อยนะคะ นิดนึงนะคะ มัดผม หนีบผมนะคะ บ่หนีบก็บ่ได้ ผมไปตัดผมสั้นมาแล้ว ตัดผมสั้นมาแล้วพี่น้อง ผมสาวเดือนก็บ่ได้ยืดเนาะ ถ้ายืดมันก็สิบ่ได้มัดปานใด อันนี้บ่ได้ยืด ผมมันคล้ายๆ กับผมอยากโศกนะทุกคนนะ ปล่อยบ่ได้แล้วผมสาวเดือน นอกจากสิไปยืด ช่วงนี้ก็บ่อยากค่อยยืดปานใดค่ะเพราะว่าผมสาวเดือนมันแพ้ เคยแพ้อัน ยาย้อมผมมาแล้วผมหลุดผมขาดนะทุกคน ยานมันอันสารเคมี ในหัวเฮ็ดให้ผมสาวเดือนหล่น สาวเดือนเลยบ่กล้าอยากยืดปานใด ก็เลยอัน ไปตัดซอยผมออกนะคะ ทีนี้ก็เลยสิบำรุงดูแลผมเอา ให้มันยาวให้มันดีขึ้นจักหน่อยจั่งสิไปยืดเนาะพี่น้อง นะคะ ถ้าไปยืดเลยย้านมันแพ้น้ำยาอีก เพราะว่าเขาเคยแพ้มา ถ้าหล่นแบบนี้นะเบิดหัวเลยทุกคน เพราะผมสะเดือนเหลือน้อยเดียว นะ แต่ก่อนผมสะเดือนดกอยู่บัดนี้เรา ไปซื้อน้ำยาย้อมผมมาย้อมเอาเองนะคะ ทุกคนมันเลยผมก็เลยหลุดไป เป็นครึ่งเลย เฮ็ดให้หนังศีรษะเราเสียไปนำเลยนะคะ มาเข้าโหมดแม่บ้านกันจักสิกินข้าวกับหยังเนาะ ยามเช้า กินข้าวกับอะไรเนาะ อันนี้ก็ข้าวเย็นเมื่อวาน ข้าวเย็นเมื่อวานแล้ว อันนี้ก็เซาครีมใส่หนึ่งปลาเนาะ หนึ่งปลาตั้งแต่เมื่อวาน ลูกสาวไปโรงเรียนกันเบิดแล้วก็สิ อุ่นข้าวเหนียวแป๊บนึงนะคะ ล้างอันหม้อนึ่งกันเด้อพี่น้อง